<laughs> เอ้ยน้องนัท น้องนัทใส่เสื้อได้ตัวเดียว คนอื่นนะใส่ไม่ได้ เพราะคนอื่นตัวใหญ่มีน้องนัทตัวเล็ก น้องนัทได้ใส่เสื้อคนเดียว คนอื่นใส่ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปหาไซส์ใหญ่ <laughs> น้องนัท ลูกสาว ลูกสาวน่ารักจังเลย ลูกสาวน่ารักจังเลย น้องนัทหน้ามอม <laughs> อากาศเย็นแล้ว ใส่กระโปรง น้องนัทใส่กระโปรง <laughs> น้องนัทใส่กระโปรงอ่ะ น้องนัท น้องนัท เดี๋ยวแม่จะขอแบ่งข้าวไปให้แมวจรนะ มีแมวจรไปคลอดลูกหลังบ้าน นะ แม่จะขอข้าวนะ แล้วเจ้าเป็นอะไร ฮะ ลูกหมู เนี่ยพวกเนี้ย ต้องไปหาชุดหมามาให้ใส่ เพราะว่ามันตัวใหญ่ น้ำหนักเยอะ เนี่ย 8 โลกว่า นี่ก็8 โลกว่า ไม่ปาเข้าไป9แล้วเหรอ อ้าว ดม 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 แม่จำได้ว่าแม่ไม่ได้เอาขันไว้ตรงนี้นะ แม่เอาไว้ในอ่าง นี่ เอาไว้ในอ่างนี้ ไหนมาอยู่ตรงนี้ ใครคาบมา ใครคาบมา หิวข้าวกันหรือยัง หืม หิวข้าวกันหรือยัง ลูกหมู ลูกหมูหิวข้าวยังครับ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้เด็กๆกินก่อนดีกว่า เอาข้าวให้เด็กๆกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ